สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้ออกหมายครับผมตามคำสัญญาครับเดี๋ยววันนี้เอาลูกเงี่ยงพับนะครับนี่ของน้าหนึ่งชายริมเขื่อนมาทดสอบนะครับตอนนี้ผมถือวิสาสะนะ <laughs> ขออนุญาตแต่งเงี่ยงหลังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าไอตอนที่ส่งมาเป็นเป็นเงี่ยงสำหรับบอลแท็กนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นเป็นเงี่ยงสูงนะครับผมพอดีผมใช้เป็นรางกลมนะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้เงี่ยงสูงมากครับ ผมใช้ยางเส้นเดียวครับผมผมก็เลย ขออนุญาตแต่งให้มันเป็นอ่า slope นิดนึงนะครับผม รูปเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ฮะผมขึ้นให้ดูฮะ นะฮะลูกเงี่ยงพับของน้าหนึ่งชายริมเขื่อนครับส่วนน้าท่านไหนสนใจอยากได้เงี่ยงพับก็ลองติดต่อไปครับนี่ฮะตาม Facebook นี่นะครับผมทักกันเข้าไปถามได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเทสให้ดูนะว่า เงี่ยงพับอย่างนี้ผูกตูดอย่างนี้นะครับผม จะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับผมปลาจะหลุดไหมจะได้ผลไหมไปชมกันครับผมไป ลองใส่กันเลย
อุ้ย ไม่เอาไม่ได้ อืมทำยังไงดีแม่เจ็บไหมทำไม ไม่ได้เจ็บไหมเปล่า ค่ะ
เดี๋ยวรอปลาหน้าหรือตัวหลังใหญ่
ตัวหน้า ตัวหน้าใหญ่ น่าน่าน่า
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มันอยู่ลึกอยู่ตัวเนี้ย ปาว่าตัดประมาณเนี้ยตัวเนี้ย
ซองนึงน่ะ
เอามันขึ้นอีกแล้วบอก
จะโดนอยู่นะ
ค่ะ
ขึ้นจะเร็ว
เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ
เป็นศอก
ไม่ป้าว่ามันจะอยู่ลึกไงป้าก็เลยตัดประมาณนี้แหละ
ไหนดูอีกก่อน
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาคืบหนึ่งเด้อพี่ มีสิทธิ์
คืบหนึ่ง เป็นไง
น่าจะโดนนะ
คืบหนึ่งเป็นไง โดน
โดน
แสดงว่า
มันวิ่ง
โดนไหม
โดนโดนโดน
โดนโดนเพราะว่ามันวิ่ง
แสดงว่าต้องประมาณคืบหนึ่งเหมือนว่าแหละรอบแรกเราตัดรอบแรกข้ามรอบสอง รอด
เห็นไหมมันวิ่งแล้ว
ใช่
โดนอยู่
โดนไหม
ตัวใหญ่อยู่นะ
โดนโดน
ตัวใหญ่อยู่นะดูข้างล่าง
โอ้
ดูกล้องนะ
ของพี่นันโดนน่ะ
ถ่ายอยู่
โดนแล้วนะฮะ
ระวังมันเข้าใต้ผักตบ
โดนเต็มหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
<laughs>
ไหนอ่ะ
มันจะเข้าใต้ผักตบ
ถ้าโดนเต็มเนี่ยไม่กลัวหลุดหรอกลูกเงี่ยงพับ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ถ้ามันเข้าใต้ผักตบนี้ดึงยากอยู่นะ
ลงชัวร์ เดี๋ยวต้องลงไปเอาแล้วครับโดนละ
เดิน
ลงไปดึงเอาใกล้ๆดีกว่า
ใช่ใช่ อ่ะดูกล้องให้ป้าด้วย ติดแล้วครับ
พาโดนหรือเปล่า
โดนครับ
ปลาอะไรอ่ะ
โดนเท้าเลยเหรอ วัดวัด นั่นแหละเก่งมาก very good
สุดยอดขนาดไกลเลยนี่
ปกติยิงไกลกว่านี้อยู่ค่ะ เขาเขาเล่นไกลๆกัน แต่ตกมาปีนี้สายตาเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว
ผมฝึกยิงทุกวันอยู่ก็เริ่มแม่น
ถ้า ถ้าคนยิงบ่อยนี่ยิ่งแม่นค่ะ ยิ่งบ่อยยิ่งแม่น แม่นกว่าคนที่ยิงมานานๆอีก
บ้าเก่งมาก very good รู้ไหม
โอ้โอ้โอ้ระวัง
กระตุกเข้า
รู้ไหมถ้าเราไม่โดนถ้ามีลูกแบบนี้อยู่แค่
อยู่ไหมอ่ะ
โว้ว นั่นอยู่นี่
สวยสวย
เก่งมากเก่งมากเก่ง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 
ไซส์นี่แหละอร่อยพี่
โอ้แซวมันหันหน้ามาดิ เข้าปาก
ตัวใหญ่หลายก็ไม่แซ่บ
ลงหัวเลย
ตัวแรกนะคะ
ไซส์โลเนาะ
ลูกเงี่ยงครับนั่นหนึ่งครับ บอกนิดแล้วครับ
ลงมาเลย
พี่นัทอีกพี่นัทอีก
ไซส์โลไหม อาจับไว้ให้พ่อ จับไว้ ไซส์สวย
หนักมาก หนักมาก เป็นกระชาหมดแล้วเนี่ย
พูดถึงมันมาหลายตัวอยู่นะตัวเท่าอยู่ หลายตัวอยู่ที่เดิม
ดีดี
เดี๋ยวมันก็มาหากัน
ไปชัวอยู่ไปชัว ชัวอยู่นะ โอ้ไปชัวโว้ ว้าว
ตัดลงคืบหนึ่งเหมือนว่าไหม
เห็นแล้วครับ ใช่ ลูกเงี่ยงพับนะครับน้าหนึ่งส่งมาให้เทสนะครับ
ประมาณ
นะ
อันนี้จะเป็น
แปดขีดเนาะ
ใช่กับโลได้อยู่ครับตัวนี้
มาได้ตัว
เข้าจุดตายครับหมายสว่างอย่างนี้ดึงออกมาเลยฮะไม่หลุดครับ
นี่ก็สวยแล้ว
เนี่ยเงี่ยงพับ
ยากครับ
ผ่านนะครับผมเทสให้แล้วนะครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ตรงกลางอ่ะ ระหว่างระหว่าง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ต่ำไปนิดนึง
นี่
ยิงรีบไปอย่างเงี้ย ต่ำไปนิดเดียวเนาะ
ตัวเบลอเลย
ไปนะ
ถ่ายแล้ว
เด็กน้อยระวังเด้อ ใช่
ถ่ายแล้ว
ยังยังเห็นแล้ว โป๊ะ ใช่จริงๆด้วย กับลูกออกขวานิดเดียว ใช่ปลาอยู่ แล้วลูกออกขวา
ง่วงไปหรือเปล่า แค่ง่วงใช่ไหม น่ะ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  ว่าไม่เกิดลองแปด
ครับผลงานวันนี้อาจจะไม่เยอะนะครับออกมาเทสให้ช่วงบ่ายนะครับผมว่างประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงครับวันนี้ก็เห็นปลาเยอะอยู่นะครับแต่ว่ายิงยิงผิดไปสองสามทีนะครับผมเพราะว่า ผม กะน้ำผิดเองฮะ <laughs> ก็ได้มาแต้มเดียวแล้วครับอย่างที่เห็นนั่นแหละครับปลานิลครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้ากันต่อครับวันนี้ผมก็มายิงปลาผุดครับ ก็ยิงไม่โดนนะครับผม เขาบอกว่ามันมันจะออกช่วงช่วงแดดร้อนๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาช่วงแดดร้อนๆกันใหม่ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมอ่าคลิปคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะมาเฝ้าปลาบึกหนองนี้จะตามให้ได้ครับผมเพราะว่าเห็นวันนี้ก็เห็นขึ้นหลายทีแต่ขึ้นไกลครับ พบกันใหม่ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปไปเล่นชนะเลยเล่นกัน
ไอ้ ลูกเงี่ยงพับน้าหนึ่งชายริมเขื่อน ไม่ได้ครับ
นะ ไปเล่นชนะเลยเล่นกัน Let's go ไปเล่นชนะเลยเล่น Let's go.